สวัสดีค่ะ เส้นทางบุญของฉันนะคะ วันนี้อยู่ในครัว เพราะว่าคุณลุงแดง ไปเจาะเลือด คุณหนึ่งพาคุณพ่อไปเจาะเลือด คุณดูตรงนี้ให้หน่อย แล้วก็ ป้าตากำลังทำ น้ำพริกถั่ว พรุ่งนี้มีส่งขนมจีนนะคะ คนก่อนลูก เราก็จะทำน้ำพริกถั่ว ก่อน มันก็จะยุ่งยากอย่างนี้แหละค่ะ เพราะว่า กว่าเราจะ ป้าตาไม่เคยตำน้ำพริกนะคะใช้วิธีการโขกเพราะว่า แต่ไหนแต่ไรแล้ว เป็นคนที่เจ้าแขนยกไม่ขึ้นอันนี้นะคะก็เป็นถั่วลิสงคั่วแล้วก็บด เครื่องของเขาก็จะมีหนึ่งอันนี้คือ ที่เชิดเลยคือ มะขามเปียก นะคะแล้วเราก็ใช้น้ำตาล ทรายแดงนะคะ จากธรรมชาติ แล้วก็น้ำปลา อย่างนี้ค่ะ อันนี้มันก็เป็นหลักๆของเราก็มีกะทิ ที่เราทำไว้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าน้ำพริกถั่วแสงบุญไปดู มะกรูด รู้สึกจะอยู่ใต้ถังข้างล่าง ก่อนอื่นเลยเราจะต้องคุณเอาไอ้กล้องเข้ามาอยู่ก่อนอื่นเลยนะคะเราจะต้อง
กล้องพอแล้ว
จบอะไรคะเราจะต้อง ทำกะทิ เคี่ยวกะทิก่อนนะคะ เคี่ยวกะทิเพื่อที่จะให้กะทิเนี่ย แบบและทำไมถึงต้องว่าเคี่ยวกะทิแล้วต้องคนเพราะว่ามันจะได้ไม่ให้เป็น แตกฟอง ของพวกนี้นะคะป้าตาไม่ได้ผ่านการเรียน จากใครมาเลยใช้ประเภทครูพักรักจำ ก็ได้ความรู้มาจากคุณยายบุญนาคเพิ่มพอกบุญนะคะ คุณยายเป็นเด็กก้นครัวของบ้านเจ้าจอม ยายก็มาสอนด้วยวิธีการดุ เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ จะถูกดุ ถูกว่าก่อน แล้วยายจะบอกว่า เป็นลูกผู้หญิงต้องเรียนรู้เรื่องการบ้านการเรือนสมัยเป็นเด็กๆต้องไปหัดชันเข่าด้วยนะคะแล้วก็ต้องพูดคำว่าเจ้าค่ะเจ้าขาเจ้าคะ ซึ่ง ที่บ้านป้าตาถือว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่พอมาใช้ชีวิตอยู่ นอก ในรั้วในวัง เขาก็เลยว่าหาว่าเราทำไม ดัดจริต เนี่ยค่ะแล้วก็จะคนแสงบุญมาดูลูก คนค่ะคนไม่ให้มันอันนี้ เสร็จแล้ว พอเราคนเสร็จ ได้ที่ อย่าบังอย่าบัง แล้วก็จะเอา เครื่องพริกในนี้ก็จะมีพริกเม็ดใหญ่นะคะแล้วก็มีหอม
กระเทียมครับ
กระเทียมนะคะ แล้วก็ ล้างทำความสะอาด ผักที่บ้านเราล้างน้ำ3 ครั้งนะคะ น้ำครั้งแรกอ่ะจะเป็น น้ำส้มสายชู น้ำ กะละมังที่2จะเป็นเกลือ แล้วก็น้ำที่3ก็จะเป็นน้ำสะอาดส่วนน้ำที่4คือ เปิดจากก๊อก อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้ ความสกปรก ไหลออกไปให้หมด เราทำทานอย่างไร พวกคุณก็ทานอย่างนั้นนะคะ อ้าวแสงบุญเอากระดาษทิชชู่มา แล้วก็พอดีมีหลานสาวเจ้าเน่เขาสั่ง ขนมจีน VIP แล้วเขาก็ขอขนมปังหน้าหมูด้วยไอ้ขนมปังหน้าปลาแซลมอนด้วย เราก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นก็แปลว่าพรุ่งนี้ เราก็เพราะว่าพรุ่งนี้มีขนมจีนไม่มาก ส่วนใหญ่เราก็จะ เขาจะสั่งให้เราทำ ใส่บาตรพระ แล้วก็ได้อานิสงส์ตรงนี้ไปด้วยนะคะ ป้าตาก็มีรายได้ส่วนพระก็จะได้ ฉันขนมจีนบ้าง เอาน้ำสุกมาใส่ เอานี่ลูกเอาเมื่อกี้กระบอกเมื่อกี้ไปไหนเอาน้ำสุกมา100 มิลลิกรัมกระบอกที่บุญเอาไปเก็บไปล้างเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า1มาดูว่าคุณลุงแดงจะน้ำตาลขึ้นเท่าไหร่2มาดูว่าน้ำพริกถั่วเวลาเสร็จแล้วจะมีรูปร่างเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวมาเจอกันนะคะ วางบนโต๊ะเลยค่ะคุณลุงแดงกลับมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
เส้นทางบุญของฉัน ไหนรายงานตัวสิคะ
คือ ไม่ดี งวดนี้น้ำตาลไม่ดีเนื่องจากว่า นี่ไง มะขามหวาน มะละกอ ไม่ได้เลย น้ำตาลขึ้นเรารู้ตัวเองเลยว่า
คุณลุงทานมะละกอไม่ทานข้าววันละ 1 ลูกบอกหมอไหม
เนี่ย นั่นแหละ บอกเนี่ยสงสัยแล้วหมอก็บอกอ้าวอย่างนั้น คนหน้าเดินหน้าเจอกันใหม่
โห
แล้ว
ร้อยเท่าไหร่นะคะ
109
190หมูไม่ไหวไม่ไหว
เพราะเมื่อวานแล้วมะขามหวานด้วยงดเลย
ได้ กำลังเตรียมแม่ว่าอาจจะบอกให้หมอให้คุณบอกหมอว่าอันนี้ด้วย ไอ อะไรนะ กาแฟดำกับน้ำมะพร้าว
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่นะ
นี่ มะละกอกันเนี่ยเดี๋ยวมะละกอไม่ยังกินใช่ว่าหมอบอกไม่ทานข้าวเย็นทานมะละกอได้ไม่ได้นะ
แต่คุณบอกหมอใช่ไหม โอ้ใช่โอ้ย
เราจะ อดข้าวลดน้ำหนักโอเค68ลดลงจะได้แต่ว่าไม่ได้ ทานมะละกอ
แล้วก็
กับมะขามหวานโอ้โห
มะขามหวานใครให้มานะ
ดีสัก
อ๋อนิซาไปเที่ยว
ฝากให้ ผมกินคนเดียวเลย
เอาพ่อคนนี้นะนิซาเขาไปเที่ยวที่เพชรบูรณ์แล้วเขาเอามะขามหวานมาให้ป้าตาประมาณโลนึงแล้วป้าตาก็เอาไปให้คุณลุงแดง
โอ้
น่าสงสาร
กินเพลินเลยแกะก็แกะแกะ
แล้วคุณลุงแดงก็ทานคนเดียวก็แก๊กแก๊กแก๊ก ตาผมไม่ทานข้าวเย็นนะครับ ผมไม่ทานข้าวเย็นนะครับแต่ผม ทานผลไม้ นี่แหละ
บอก
ก็เลย
เขามีแอปเปิ้ลเขียวแอปเปิ้ลฝรั่งแงะได้ไป
ฝรั่งเอาวันนี้ท่านพระครูเอาของมาโชว์หน่อยดิท่านพระครูให้มาดู
อันนี้ ถูกต้องเลยได้เลย
อันนี้ยก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้เดี๋ยววันนี้ให้คุณปอก
นี่
ส้มโอถวายท่านหน่อย ท่านพระครูไปเทศมาติดกันเขาติดกันเทศมาท่านพระครูก็ เอาใส่ถาดมาเอายกมาทั้งถุงเลยค่ะแขนคุณยกมา
นี่ นี่ไง
นี่ดูดิอันเนี้ยนี่เถิบไปใกล้ๆเลยค่ะเห็นไหมคะ
นี่หมอบอกให้ทานอย่างนี้
นี่ท่านพระครูให้มา
แก้วมังกร
แล้วก็
ฝรั่ง
ฝรั่งแอปเปิลต้องเป็นแอปเปิล
นะ แอปเปิ้ลเขียว
แอปเปิลเขียว
นะ
อะไร
แต่แตงโมนี่ได้เปล่าไม่รู้นะเนี่ยแตงโม
ไม่ส้มโอ
ส้มโอเนี่ยแค่นี้
แตงโม นั่นแหละ
แตงโมก็ไม่ได้
แตงโมไม่ได้แตงโมเป็นน้ำหวานคุณทานเลยมายังแบรนด์ยัง
ทำไปแล้วให้ไป
ให้บุญไปสิ
ที่เตรียมให้ไปโอเค
ก็ต้องขอบคุณครูหนึ่งด้วยนะ ที่ พาคุณพ่อไปเจาะเลือด แล้วทำไมเราถึง คุณเป็นคน ทำไมเราคุณสมบัติมานี่ ทำไมเราถึงไม่โดนหมอดุ ไม่โดนพยาบาลว่า เพราะเราไปโรงพยาบาลเอกชน โรงพยาบาลเอกชนหมอจะให้คำแนะนำ มากกว่าการดุ หมอก็จะต้องบอกว่าอ่ะคุณลุงอย่างนี้อย่างนี้นะงวดที่แล้วเท่าไหร่นะ130คราวที่แล้ว130มันอยู่ที่การกินแหละค่ะ ก็เลยบอกคุณลุงแดงว่าคุณลุงขา
รู้ตัวเองเรารู้ตัวเอง
คุณลุงขา อะไรที่อร่อยนะเป็นยาพิษ คุณลุงก็ไม่เชื่อป้าตา
ถ้างวดหน้าไม่ดีโดนเพิ่มยาแล้วนะ
ใช่เห็นไหมคะเนี่ยแหละค่ะเพิ่มอะไรเพิ่มได้แต่ถ้าเพิ่มยานี่แย่เลยค่ะเพราะไม่อยากได้เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะว่าน้ำพริกถั่วของป้าตาจะเป็น
เรารู้
ยังไง
เดี๋ยววันนี้
เห็นไหมคะ นี่เกือบขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายของเราก็คือ อันนี้คือ น้ำมะกรูด เราน้ำมะกรูดที่บ้านเราลูกใหญ่นะคะ บางคนเขาไม่ค่อยชอบกลิ่นมะกรูด ก็เลยป้าตาเคยเอาเปลือกมะกรูดใส่เข้าไปนะคะแล้วทำไมแสงบุญ มันขม เราก็เลยใช้วิธีเอาน้ำ โอเคสวยไหมคะ เห็นมา โอเคค่ะ เช้าวันจันทร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 เส้นทางบุญของฉันนะคะ
สวัสดีครับ
เอาหัวมาไว้ท้าย ก็ จะมากล่าวคำว่า บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะวันนี้เราจะปิดคลิป ตอนที่เราทาน
หลังจากเจาะเลือดมาแล้วก็ต้องมาทานอาหารคุมแล้ว ต้องทานมะระ
แล้วก็มี
ทาน
สลัดโล
สลัดโล
นี่ค่ะยกมายกมา
ทานพวก
คุณลุงก็จะทานเนี่ยค่ะวันนี้ก็จะเป็น
เริ่มคุมกันต่อไป
สลัดโล
ต้องคุมกันต่อไป
แล้วก็ทานมะระเอาละค่ะแล้วก็นี่คือสินค้าของป้าตานะคะ ใช้ดีป้าตาใช้แล้วดีจึงบอกต่อนะคะผงซักฟอกเพียว สเปรย์พ่นปากกระชายขาวโอเคเคลียร์ นะคะแล้วก็ฟองน้ำว้าวมหัศจรรย์ขนมจีนน้ำยาปลาแซลมอนพรุ่งนี้มีขนมปังหน้าปลาแซลมอนด้วยก็ รักเราชอบเราสองคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เราด้วยนะคะ เส้นทางบุญของฉันลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้ เจออ๋อพรุ่งนี้ไม่ได้เจอกันนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้ทำขนมจีน
ยะถา วาริวหา ปุรา ปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโต ทินนังเปตานัง อุปกะปริตัง ตุมหัง ขิปปเมวะสมิจตุ สัพเพปุริตุสังกปา จันโท ปนะโส ยะถา